You are listening Trading Life.
<laughs> สุดท้ายนะครับทองคำนั้นก็หลอกคนทั้งโลกเป็นมหากาพย์ที่ลวงหลอกว่าทองคำนั้นจะกลับกลายเป็นขาขึ้น สุดท้ายสุขหรรษาก็เฉลยทองคำได้ปิดเป็นไส้ยาวๆแท่งสีแดงรายสัปดาห์ปิดแถวบริเวณ 2,400 เหรียญต่อทรอยออนซ์ทองคำจะสามารถขึ้นต่อได้ไหมคลิปนี้ผมมีคำตอบแบบชุดใหญ่ฟันธงรัวๆครับ
What you buy ไทยไทยเจริญโกลสมิธ เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.
ครับวันนี้เจอเทพพยากรณ์ประจำวันเสาร์ที่ 20 เดือน 7 นะฮะกับช่วงบอสแคสถึงไร้ใบเทพพยากรณ์นะครับทองคำนั้นดูเหมือนว่าเมื่อสัปดาห์ผ่านมานะฮะได้ขึ้นไปเป็นแท่งไส้ยาวๆนะฮะค่อนข้างที่จะไม่สวยแล้วนะฮะสำหรับฝั่งขาขึ้นนะฮะเพราะว่าทองคำนั้นได้ปิดจบต่ำกว่าบริเวณ 2,400 เหรียญต่อทรอยออนไม่สามารถยืนเหนือ 2418 ขึ้นไปได้ตามคาดการณ์ของทีมเราเลยนะฮะมองว่าทองคำสัปดาห์หน้านั้นจะสามารถขึ้นต่อได้ไหมไปดูกันครับ
You are listening Trading Life.
ต้อนรับเข้าสู่ Trading Live by เทพยากรนะครับ เช่นเคยครับ ก่อนที่จะไปที่การวิเคราะห์กราฟทิศทางทองคำในรอบสัปดาห์จากคุณโชคดีมากันที่ข่าวทองคำที่น่าสนใจ รวมไปถึงตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับทองคำเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาปิดร่วงลงไปนะครับโดยทองคำก็ถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์และรวมไปถึงการเทขายทำกำไร หลังจากที่ราคาทองขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางด้านของเครื่องมือ Fed Watch 2 ของ CME Group ก็บ่งชี้ว่าตลาดคาดการณ์ในขณะนี้ว่ามีโอกาส 98% ที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ ทางด้านของนายเจอโรมพาเวลประธานเฟดก็ได้ออกมากล่าวเมื่อต้นสัปดาห์นะครับว่าข้อมูลเงินเฟ้อชุดล่าสุดก็ได้เพิ่มความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าอัตราการเพิ่มขึ้นของราคากำลังกลับสู่เป้าหมายของเฟดได้อย่างยั่งยืนนะครับก็เป็นสัญญาณไกลๆว่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยก็ต้องติดตามนะครับสำหรับในประเด็นนี้ไปดูกันที่ตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจในรอบสัปดาห์เริ่มกันที่วันอังคารที่ 23 กรกฎาคมจะเป็นตัวเลขยอดขายบ้านมือ 2 ในเวลา 3 ทุ่มตรงและเวลาเดียวกันครับดัชนีภาคการผลิตของ Richmond สำหรับวันพุธที่ 24 กรกฎาคมนะครับเวลา 20:45 น.ก็ติดตามดัชนี PMI ภาคการผลิตและดัชนี PMI ภาคการบริการนะครับและปิดท้ายในวันพุธที่ 24 กรกฎาคมนะครับในเวลา 3 ทุ่มตรงกับตัวเลขยอดขายบ้านใหม่วันพฤหัสบดีที่ 25 กรกฎาคมนะครับในเวลา 19:30 น.จะเป็นตัวเลขรายงานผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ดัชนีราคา GDP ยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนพื้นฐาน และปิดท้ายกันด้วยยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนนะครับซึ่งทั้งหมดจะมาพร้อมกันในเวลา 19:30 น.สำหรับวันศุกร์ที่ 26 กรกฎาคมนะครับในเวลา 19:30 น.จะเป็นดัชนีราคาด้านการบริโภคพื้นฐานส่วนบุคคลและปิดท้ายในเวลา 3 ทุ่มตรงกับดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภครัฐมิชิแกนไปกันที่การวิเคราะห์กราฟจากคุณโชคดีกันต่อครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
ครับตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกับรายสัปดาห์นะฮะภาพนี้เนี่ยสวยงามมากๆเลยครับทางทีมเรานะฮะนับคลื่น Elliott Wave ให้กับท่านดูเลยนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ Elliott Wave คลื่นไหนในรายสัปดาห์นะครับเห็นไหมครับว่าตามเส้นสีชมพูนะฮะเราจะทำเป็นคลื่น1นะฮะและเส้นสีฟ้าเนี่ยเป็น corrective wave เป็นคลื่น2นะฮะและเส้นสีเขียวนะฮะเป็นคลื่นที่3นะฮะตอนนี้นั้นเรากำลังอยู่ในคลื่น3ใหญ่นั่นเองครับและตอนนี้กำลังอยู่ใน sub wave คลื่น4ย่อยนะฮะเป็น corrective wave นะฮะมองว่าตอนนี้ทองคำนั้นกำลังนะฮะจะทำคลื่น4ในคลื่น3ใหญ่นะฮะทำ A B C D เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้กำลังจะทำคลื่น E อยู่นะฮะมองว่าบริเวณแถบสีเทาแนวนี้นะฮะอยู่ที่ไรครับอยู่ที่บริเวณ 2,330 เหรียญต่อทรอยออนซ์ 2330 เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึงบริเวณใกล้เคียงนะฮะ2270 2260 และเป้าสุดท้ายนะฮะในการคาดว่าอาจจะทดสอบได้ถึงนะฮะอยู่ที่บริเวณ 2,230 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้ทั้ง 3 แนวเนี่ยมองว่าคุณทองคำนะฮะในคลื่น4นะฮะสามารถปิดจบได้หมดทุกแนวเลยนะครับขอย้ำว่าคุณทองคำนั้นสามารถทำคลื่น E เนี่ยได้ปิดจบทุกแนวเลยตามที่แจ้งเมื่อกี้นะฮะและเมื่อจบเสร็จปั๊บนะฮะก็จะทำคลื่น 5 ต่อได้เลยนะฮะถ้าเกิดทางกราฟเทคนิคนั้นถ้าเกิดเราดู RSI ต่างๆแล้วเนี่ยจะบ่งบอกว่าถ้าเกิดว่าจบคลื่น 4 นะฮะแถวบริเวณ 2,250 เหรียญ60 เหรียญแนวนี้เนี่ยจะเกิดสัญญาณบางอย่างได้เลยก็คือว่าจะเกิดสัญญาณ Hidden Bullish Divergence ซึ่งจะเกิดกับ RSI นะฮะได้อย่างสวยงามพระราม 9 เลยนะฮะบ่งบอกว่าถ้าเกิดไม่พลาดตรงไหนนะฮะทองคำนั้นเมื่อจบคลื่น E แล้วเนี่ยก็จะทำ New High ต่อคลื่น 5 มหาชนตามกราฟรูปนี้เลยครับขอฟันธงครับ
Trading Life.
และตอนนี้ครับเราอยู่กับกราฟทองคำรายสัปดาห์ภาพที่2นะฮะภาพนี้เนี่ยทางทีมงานของเรานะฮะทำลิ่มสีแดงและลิ่มสีฟ้านะฮะอดีตลิ่มสีแดงผ่านมาไหมครับว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะฮะทองคำรายสัปดาห์นั้นหลุดลิ่มสีแดงนะฮะก็จะหลุดลงมาแบบยาวๆเลยฮะและตอนนี้ฮะทองคำรายสัปดาห์นั้นกำลังสร้างลิ่มอันที่2อยู่เห็นไหมครับว่าทองคำนั้นถ้าเกิดนะฮะหลุดบริเวณ 2,385 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะขอย้ำว่า 2385 สัปดาห์หน้าถ้าเกิดทองคำหลุดนะฮะทองคำเนี่ยก็จะมีโอกาสครับที่จะลงมาถึงบริเวณ 2,330 เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้เลยนะขอย้ำเลยนะฮะ2330 แนวนี้นะฮะจะเป็นแนวทำกำไรของทางทีมเรานะฮะขอย้ำเลย 2,330 เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะฮะจะเป็นแนวทำกำไรของทางทีมเรานะฮะเพราะทางทีมเรานั้นได้เสี่ยงขายไปเรียบร้อยแล้วฮะตั้งแต่บริเวณ 2,485 เหรียญถึง 2,487 เหรียญต่อทรอยออนซ์ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกพิเศษด้วยฮะกำไรเป็นร้อยๆเหรียญเลยนะฮะขอย้ำว่ากำไรเป็นร้อยๆเหรียญเลยนะฮะแต่เป้าสุดท้ายที่ทางเราจอกนะฮะจะอยู่ที่บริเวณ 2,330 เหรียญต่อทรอยออนซ์คาดว่านะทองคำนะถ้าเกิดสัปดาห์หน้าหลุดแนวรับ 2385 เป้าถัดไปในการทำกำไรก็จะอยู่ที่ 2,330 เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณครับขอฟันธงเลยนะฮะและเมื่อเราสังเกตนะฮะ indicator ต่างๆนะฮะไม่ว่า MACD นะฮะก็ยังบ่งบอกว่ากราฟมี high ที่สูงกว่านะฮะแต่ว่า MACD นั้นเส้น signal line histogram เนี่ยก็ยัง crack ออกจากกันนะฮะและมีภูเขาที่ลดหลั่งลงมานะฮะรวมถึง RSI นะครับได้แสดงว่า RSI นั้นได้ส่งสัญญาณว่ามี lower low ที่ต่ำลงมากว่าเรื่อยๆขณะเดียวกันนะกราฟเนี่ยมี high สูงกว่านะฮะแต่ RSI นั้นมี lower low ที่ต่ำลงมาเรื่อยๆวงบอกว่ารูปกราฟแบบนี้นั้นทองคำน่าที่จะปรับฐานลงต่อเพื่อจะปรับฐานชุดใหญ่ไฟกระพริบครับขอฟันธงครับ
You are listening Trading Life.
ครับตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟรายเดย์ภาพแรกนะฮะภาพนี้เนี่ยทางทีมเราทำไว้นานแล้วนะฮะส่งให้กับสมาชิกข้อพิเศษได้ดูนะฮะว่าทองคำไหมครับว่าเราสร้างลิ่มทั้งหมดมี4ลิ่มด้วยกันนะฮะอดีตผ่านมาไหมครับว่าทองคำเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะฮะหลุดเส้นสีแดงลิ่มนะฮะก็จะหลุดลงมาแบบยาวๆเลยนะฮะเห็นไหมครับว่าเมื่อวันพฤหัสผ่านมานั้นทองคำนะฮะได้ขึ้นไปแถวบริเวณ high สุด2480นะฮะ2475ถึง80นะฮะและไม่มีแรงสามารถที่จะผ่านไปได้นะฮะวันศุกร์นะฮะทองคำนั้นก็ได้หลุดลิ่มสีแดงนะฮะได้ลงมาถึงบริเวณแนวสำคัญนะฮะ2,393 เหรียญต่อทรอยออนแม่นเป๊ะๆเลยนะทางทีมเราได้บอกกับสมาชิกพิเศษแล้วครับว่าเป้าในการทำกำไรเป้าแรกเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 2,393 เหรียญต่อทรอยออนถ้าเกิดหลุดบริเวณ 2254 ลงมาก็จะถึงเป้าบริเวณ 2,393 เหรียญต่อทรอยออนได้เลยนะฮะเห็นไหมครับตามวงกลมสีเหลืองแนวนี้เลยนะฮะและทางทีมเรานะยังมองว่าวันจันทร์อังคารนี้เปิดตลาดมานะฮะทองคำนั้นสามารถที่จะลงได้ถึงบริเวณ 2,330 เหรียญต่อทรอยออนได้เลยนะฮะบริเวณสีเขียวแนวนี้ฮะ 2,330 เหรียญต่อทรอยออนโดยประมาณนะฮะมองว่าวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นทองคำสามารถที่จะลงได้ถึงบริเวณ 2,330 เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้แหละครับฟันธงครับ
You are listening Trading Life.
ครับตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟรายเดย์ภาพที่2นะฮะภาพนี้เนี่ยทางทีมงานเรานะฮะได้วงกลมสีเหลืองตามกราฟนะฮะเป็นหมายเลข1 2 3นะฮะเห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยได้มี high และ high ที่สูงกว่านะครับแต่ว่าสังเกตดีๆนะว่าทั้ง MACD และ RSI นั้นมี lower low ที่ต่ำกว่าบ่งบอกว่าการซื้อครั้งนี้เนี่ยน่าที่เป็นการซื้อหลอกนะฮะเห็นไหมครับว่าเมื่อคืนวันศุกร์ผ่านมานั้นได้ถูกแรงเทขายนะจากบริเวณ 2,444 เหรียญต่อทรอยออนถึงบริเวณ 2,393 เหรียญต่อทรอยออนเลยนะฮะเกือบ 50 เหรียญเลยนะฮะเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นได้มีแรงเทขายกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องเปิดตลาดมาเช้าวันศุกร์นี้มีแต่แรงเทขายลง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 มาตลอดเลยนะฮะเหนือความคาดการณ์ฮะหลายๆท่านเนี่ยหลายอาจารย์บอกว่าทองคำนั้นน่าจะกลับกลายเป็นขาขึ้นแล้วนะแต่ทางทีมเราคาดว่ายังครับทองคำนั้นยังไม่ใช่ขาขึ้นฮะทองคำนั้นต้องปรับฐานให้เสร็จก่อนนะฮะถึงจะสามารถขึ้นต่อได้หรือว่าเป็นคลื่น5จบ Elliott Wave ทั้ง 5 คลื่นได้นะฮะตอนนี้ทองคำยังฮะคาดว่าทองคำนั้นสัปดาห์หน้านะฮะเราน่าจะได้เห็นบริเวณ 2,335 เหรียญถึง 2,330 เหรียญต่อทรอยออนโดยไม่ยากเลยนะฮะแนวนี้เนี่ยจะเป็นแนวทำกำไรอันแรกของเราเลยนะ 2,330 เหรียญต่อทรอยออนโดยประมาณนะฮะอย่าลืมนะฮะสังเกตที่ indicator นะฮะทั้ง MACD และ RSI บ่งบอกว่าตอนนี้ทองคำดูเหมือนว่ากำลังจะอ่อนแรงแล้วครับขอฟันธงครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
ครับตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำนะครับราย 4 ชั่วโมงนะฮะภาพนี้เนี่ยสวยงามเหลือเกินครับทางทีมเราได้ตี channel ช่องสีแดงไว้ทั้ง 2 เส้นนะฮะดูเหมือนว่าทองคำนั้นได้หลุดเส้นสีแดงเส้นแรกนะฮะอยู่ที่บริเวณ 2,454 เหรียญต่อทรอยออนซ์ตามคาดการณ์ของทางทีมเราเลยนะฮะและเป้าอีกเป้าหนึ่งนะฮะก็ได้หลุดแล้วเช่นเดียวกันครับอยู่ที่บริเวณ 2,415 เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะฮะเส้นสีแดงเส้น2นะฮะเห็นไหมครับว่าหลุดลงมาแล้วนะฮะและวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานะขอย้ำว่ามีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่ทองคำนั้นจะหล่นมาแถวบริเวณ 2,364 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเขียวแนวนี้นะฮะ2364 ถ้าเกิดวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมาเนี่ยอย่าตกใจเด็ดขาดนะฮะว่าทองคำนั้นได้ลงมาทดสอบแนวรับสำคัญอยู่ที่บริเวณ 2364 บริเวณเส้นสีเขียวแนวนี้เลยนะฮะคาดว่าทองคำนั้นน่าที่จะลงมา 2364 ได้เลยนะฮะและถ้าเกิดหลุด 2364 นะฮะเป้าในการทำกำไรเป้าแรกของทางทีมเราก็จะมาครับอยู่ที่บริเวณ 2,335 เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง 2,330 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยฮะเมื่อเรามาดู indicator นะฮะ MACD นะฮะตอนนี้ได้มุดลงต่ำกว่าเส้นศูนย์แล้วฮะและส่วน RSI แล้วเหมือนเช่นเดียวกันครับ RSI นั้นได้มุดต่ำกว่าเส้น30แล้วนะฮะบ่งบอกว่าตอนนี้สัญญาณต่างๆในกราฟราย 4 ชั่วโมงเป็นสัญญาณของสัญญาณ bearish momentum เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหรือว่าเป็นสัญญาณหมีนั่นเองขอฟันธงครับ
Trading Life.
ครับตอนนี้ครับเราอยู่กับทำในกับราย 4 ชั่วโมงภาพที่2นะฮะภาพนี้เนี่ยทางทีมเราตี Fibo ให้เลยนะฮะว่าวันจันทร์อังคารตลาดมานั้นทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะลงมาปรับฐานได้แค่ไหนนะฮะเราตั้งบริเวณศูนย์เนี่ยเป็น 2290 นะฮะและ 100 นั้นเป็น high สูงสุดฮะอยู่ที่บริเวณของ 2,482 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะมองว่าทองคำนะฮะน่าที่จะลงมาปรับฐานวันจันทร์อังคารเนี่ยได้ถึงบริเวณ 2,072 นะฮะตามเมื่อกี้เป๊ะเลยฮะเป้าตรงกันเลยฮะ2364 แนวนี้เนี่ยเป็นเป้าแรกนะฮะที่ Fibo นั้นทองคำสามารถที่จะลงมาทดสอบ Fibo 3.2 ได้เลยนะฮะและ Fibo ถัดไปนะฮะก็จะอยู่ที่ 23.6 นะฮะอยู่ที่อะไรครับอยู่ที่บริเวณ 2,335 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริษัทสีเขียวแนวนี้คาดว่า 2335 ลงมาแนวนี้ทองคำนะฮะน่าจะมีเด้งขึ้นกลับไปได้บ้างนะฮะจะชนแถวบริเวณ 2365 นะฮะคาดว่าทองคำนั้นลงมา 2335 และน่าจะมีเด้งกลับไป Fibo 3.2 นะฮะอยู่ที่ 236465 แนวนี้ได้เลยนะฮะภาพรวมใหญ่ๆนั้นทองคำนะฮะมองว่ายังสามารถปรับฐานลงต่อได้อย่างสวยงามพระราม 9 เพื่อที่จะทำขึ้นต่อเป็นคลื่น 5 มหาชนครับขอฟันธงครับ ส่วนท่านใดนะฮะอยากให้ทีมงานเชฟกรของเรานะฮะเป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุนทองคำนะฮะโทรมาเบอร์นี้ได้เลยครับ 02-287-177 ต่อ 20 นะฮะส่วนท่านใดนะฮะชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีมงานเราด้วยนะครับผมโชคดีบุญเชฟกรสวัสดีครับ
What you buy ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.